อ่าครับครับสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่นานาและท่านผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆคน นะครับกาวันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ กาวันนี้กับผมก็จะพา มากู้ไซดักปลานะครับหรือว่าพามาแล่ไส้นะครับที่ว่าผมดักไว้นะครับนี่กับไม้อ่า อ่าตายป่าปักดบนะครับกับผมดักไว้ก็คือในป่าปักดบนะครับไม้ก็เป็นไม้ นานิบงรีโซด ยาลา นะครับ ก็หลายวันเลยนะครับไม่ได้เข้ามาดูนะครับพอดีก็พาเด็กๆกับพาครอบครัวนะครับพาครอบครัวพาลูกๆไปเที่ยวนะครับกลับไปต่างจังหวัดนะครับไปจังหวัดพัทลุงนะครับ ครับพอดีไปกับฝนตกนะครับ จะพาไปเที่ยวตลาดสวนไผ่นะครับแต่ว่าก็ได้เที่ยวนะครับแต่ว่าก็คืออ่าของอะไรของร้านค้าอะไรก็คือขายหน่อยนะครับเพราะว่าผมไปก็คือฝนตก นะครับก็ประมาณ ห้าวันเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้เข้ามากู้นะครับห้าวันห้าคืนนะครับใส่ นะครับนะครับก็มาลุ้นมาติดตามกันนะครับจะมีตัวให้เพื่อนเพื่อนพีพีนานาชมกันลาไม้นะครับกับการกู้ไส้วันนี้นะครับ ห้าวันนะครับไม่ได้เข้ามากู้นะครับอ่าครับเดี๋ยวกลับไปลุ้นไปติดตามกันเลยนะครับกับการกู้ไส้วันนี้นะครับจะได้ตัวไม้ครับครับลุ้นกันเลยครับ ครับกลับไปลุ้นกันเลยนะครับกับการกู้ไส้วันนี้นะครับ ก็ ห้าวันเลยนะครับไม่ได้เข้ามาเล่นะครับไม่ได้เข้ามาเล่เข้ามากู้นะครับ จะมีตัวไม้นะครับ อ๋อ นี่ครับลอยไข่ยกขึ้นมานะครับ นี่ครับ น่าจะได้ตัวนะครับลอย ยกขึ้นมานะครับไส้ น่าจะเป็น ชาวบ้านที่ว่ามาถอดแหนะครับ อ่า แต่ว่าก็ยังดีนะครับใส่ไม่หายครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อนะครับลูกที่สองครับ ลูกแรกก็ ไม่มีนะครับ ลอยไข่ยกไปแล้วนะครับ กลับมาลุ้นกันต่อลูก ที่สองนะครับ ลูกที่หนึ่งก็ น่าจะ ปลาขาวนะครับ ไม่รู้ใคร ยกนะครับ เอาปลาไปแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังดีนะครับที่ว่าใส่ไม่หายนะครับ อันนี้นะครับเราก็ไม่ได้ เข้ามาดูนะครับกระโถดไม่ได้นะครับ นั่งที่เขามาหาปลานะครับมา ถอดเหหรือว่ามา อ่า หาปลานะครับกันนะว่าเห็นได้ยินปลาดินนะครับอยู่ในไส้นะครับก็เลย ยกเอานะครับ แต่เราก็ไม่ว่ากัน นะครับ ใส่ไม่หายก็ถือว่าก็โอเคนะครับ นี่ครับลูกที่สองนะครับ ไม่มีครับลูกที่สอง เฮลนะครับไม่ข้าวครับ เฮลนะ ครับเดี๋ยวครับลุ้นกันต่อนะลูกที่สามครับ เฮลครับลูกที่สองครับที่ สามกันต่อนะครับ ลูกที่สามนะครับ ลูกที่สองก็เฮลนะครับไม่มีครับ ลูกที่สามครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีปลานะครับ เฮลครับ ทิ้งไว้ห้าวันก็ไม่มีอะไรนะครับ อ่านี่ครับ ขาดนะครับใส่ขาด นี่ครับ ใส่ขาดนะครับ ครับนะเดี๋ยวผมกระโจมก่อนนะครับ ก็มาลุ้นลูกที่สี่กันนะครับ กับสามลูกกับเฮลแล้วนะเฮลเป็นทั้งสามลูกนะครับ ลูกเล็กก็ไม่ลูกใครยกไปนะครับ ลูกที่สี่กันนะครับลุ้นกันนะ ครับลูกที่สี่ น่าจะไม่มีนะ เฮลครับลูกที่สี่ครับ ใส่ลายๆนะ แต่ว่าวันก่อนข้าวดีนะ นี่ครับไม่มีนะ อ่าครับก็ไปลุ้นกันอีกสามลูกนะครับมีอีกสามลูกกับไม้นี้ครับ ก็มาลุ้นลูกนี้กันต่อนะครับ จะมีตัวไม้นะครับ อ๋อ มีนะครับปลานิ่นครับ นี่ครับ ว้าว ตัวเล็กนะครับ จะจับปล่อยนะครับตัวนี้ครับ นะครับก็เดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่ออีกสองลูกนะครับ ครับกับไม้นี้ก็ก้งเฮวเลยนะครับเลยนะครับ ฟังตานีสองลูกนะครับลอยยกขึ้นมาตั้งเพนะนี่ครับ ลอยดูนะ ครับลูกนูกันนะ ดึงขึ้นมาบนโคกนะนี่ครับ มีปลานะครับตายนะเลยครับ ยกเลยไม่เอานะน่าจะตายเร็วนะครับแล้วก็ยกขึ้นมา ก็เลย ไม่เอานะ นี่ครับอีกลูกนึงนะ กระกุ้งเฮลเลยนะครับไม้นี่ครับ เดี๋ยวก็ไปลุนไม้ อ่าแถวบ้านกันต่อนะครับ นี่ครับ ใส่พังไม่เร็วนะ นะครับก็เดี๋ยวก็ไปลุนไม้แถวบ้านกันต่อนะครับที่สามลูกนะครับไม้แถวบ้านครับ ก็มาลุนใส่ ไม้นี้กันต่อนะไม้แถวบ้านนะครับ กับไม้เดิมนะครับ อ่าไม้นี้ก็มีทั้งหมดสามลูกนะครับ กับไม้เมื่อกี้ก็ดักตายป่าพักตบกันนะครับ ทิ้งไว้ หลายวันนะครับทิ้งไว้ห้าวันห้าคืนนะครับ คนที่ว่าออกมาก็คือ อ่ามีคน ดูให้แล้วนะครับ มีชาวบ้านดูให้แล้วนะครับแต่ว่าก็ดีนะครับที่ว่าใส่ ไม่เอาใส่ไปด้วยนะครับ ก็เอาปลาไปกับไม่ว่านะครับก็ถือว่าก็แบ่งปันกันนะครับ เราไม่วางไปดูเอง นะครับ ก็โทษ อ่าโทษคนที่เอาก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราก็ไม่ได้ อ่า ไม่ได้วางไปดูเองนะครับต้องโทษตัวเองนะครับแบบนี้ครับ นะครับมาลุ้นกันนะครับมาลุ้น ไม้นี้กันต่อครับอีกสามลูกนะ วันนี้จะได้ตัวไม้นะ จะได้กับข้าวไม้นะ หรือว่าจะแฮวนะ นี่ครับลุ้นครับลูกเล็กนะ ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ยิน ได้ยินตีน้ำอยู่นะครับปลาไม้นะครับ ว้า มีครับ ได้เลยนะครับกับข้าวครับ ว้าว ปลาดุกนะครับ ไม่แห้วเลยครับวันนี้ครับ ต้องขออภัยนะครับพอดี อ่าตังพลานะครับเดี๋ยวตกน้ำหาไม่เจอนะครับ อ่าอ่า เรียบร้อยครับตกน้ำเร็วนะครับปลาครับ พูดอยู่เมื่อกี้นะครับไม่ทันคาดคำนะครับ นี่ครับ ปลาดุกนะครับ ปลาดุกหน้านะครับแบบนี้ครับนี่ครับ น้อยนะครับปลาดุกหน้านะนี่ครับ ตัวสวยเลยนะครับ อ่าครับเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันต่อนะครับอีกสองลูกครับจะได้ตัวเลยนะครับ ไม่แห้วเลยครับ ที่สองกันต่อนะครับนี่ครับลูกที่สองนะครับ ลูกที่สองนะครับ อ๋อมีครับปลานิ่นครับ ว้าว นี่ครับโอ้ตัวเบลอเลยครับ มาอีกแล้วนะครับ ลูกนี้ครับนี่ครับปลานิ่นนะครับ ตัวใหญ่นะครับ ตายแต่ว่านะครับลำจะออกนะ ลูกสุดท้ายกันนะครับมากองไม้นี่นะครับลูกที่สามนะครับ นี่ครับ ตอน การจอนะครับ ลูกสุดท้ายกันนะครับลูกสุดท้ายนะครับ ของไม้นี้นะครับไม้แถวบ้านนะครับ อ่านี่นะครับ ลูกสุดท้ายหรือว่าลูกที่สามนะลูกที่สามนะครับ พูดผิดนะครับขออภัยครับ ครับ ไม่มีนะครับ เฮลครับ นี่ครับ ไม่มีครับ เฮลนะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็คงลากันก่อนนะครับกับการกู้ไส้ อ่า วันนี้นะครับ ก็ทิ้งไว้ก็ห้าวันนะครับไม่ได้ข้าวมากู้นะครับ ดังนั้นนะครับผลของการทิ้งไว้นะครับก็คือ อ่าโดนดูนะครับ ลอยคนดูนะครับแต่ว่าก็ยังดีนะครับที่ว่าไส้ไม่หายครับ นะครับนี่ครับกับผลงานนะครับก็ยังได้ตัวนะครับ ครับ ปลาดุกนะครับปลาดุกหน้านะครับ แล้วก็ปลานิ่นนะครับ ก็ได้เลยนะครับกับข้าวนะครับ นี่ครับ อ่าครับแต่สำหรับวันนี้ก็คง ลากันก่อนนะครับกับการกู้ไส้อ่า หาวันนะครับหาวันทิ้งไว้หาวันไม่ได้เข้ามากู้นะครับก็นะครับถ้าว่า ไม่มีใครดูก็คือได้ตัวนะครับนะครับมาไม้นี้ก็คือได้ตัวนะครับ ได้กับข้าวนะครับวันนี้ครับอ่าครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิม นะครับ นะครับก็เดี๋ยวกันประมาณสักสองสามวันนะครับก็ค่อยมาลุ้นกันต่อนะครับนะครับลากันก่อนครับครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ